สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า กับ Saosakon พาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้ Saosakon พามากินสุกี้เด้อจ้า สุกี้ยามเที่ยงเนาะจ้า สุกี้ พอดีแซ่บ ถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้องจ้า พอดีอิ่มเนาะจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับ Saosakon เนาะจ้า ยังฮ้อนอยู่พี่น้องจ้า แซ่บจ้ะ รสเด็ดเด้อ สาวสกลกินในสวนเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างหลังน่ะ สาวสกลกำลังทำกระชังปลาจ้ะพี่น้อง เนี่ยทำกระชังปลา มีอยู่สองกระชังนะคะ อีกกระชังหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ใหญ่กว่าอันนั้นนะคะ สาวสกลว่าจะเลี้ยงปลาเนาะค่ะ ว่าจะเลี้ยงปลาดุกลองเบิ่ง ตอนแรกสาวสกลเลี้ยงอยู่นี่แหละจ้ะ อยู่ในบ่อ แต่คงไปหมดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าหน้าฝนเมื่อกี้เนี่ยน้ำมันไหลลาดเนาะค่ะ น้ำไหลลาดแล้วเจ้าของบ่ได้เอาหยังไปดักเนาะค่ะ ไปหมดแล้วละปลา สาวสกลก็เอาซื้อมาปล่อยหลายอยู่เด้ค่ะ พี่น้อง แต่สาวสกลลืมไปเนาะค่ะ ว่าน้ำปีนี้มันมาเร็ว ก็เลยไหลไปหมดแล้ว คงจะบืนไปหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ก็คือเดียวกับคนเนาะ คนก็ยังย้านตาย อีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า เราเลี้ยงในกระชังเวลาเราจะเอามันเอาง่ายเนาะค่ะ อยู่ในบ่อมันเอายากจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้เนาะค่ะ บางปีน้ำก็แห้ง บางปีก็น้ำบ่แห้ง บ่เคยว่าจะดูดจะสูบจะไอ้จับจักเทื่อเด้อค่ะ ปลา ปลาหลายอยู่ ตัวใดที่แบบว่าบ่ได้ไปก็มีจ้ะพี่น้อง อากาศดีพี่น้อง ลมพัดอ่อนๆ สาวสกลเพิ่งลงมาจากแปลงใหม่ข้างบนเนาะค่ะ ตอนเที่ยงก็จักสิกินหยังพี่น้องจ๋า เบื่อเนาะค่ะ กับข้าวก็ได้ สุกี้นานๆได้กินก็อร่อยนะคะ พอดีกินเนาะค่ะ บ่น้อยบ่หลาย พอดีอิ่มจ้ะ หลายหลายก็บ่แซ่บเนาะค่ะ เอาแบบว่าพอดีแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า รสแซ่บอยู่เจ้าเนี่ย สาวสกลโดนๆ จะไปอุดหนุนเพิ่นดีเนาะค่ะ เพราะว่ากินโดนๆ จะกินเนี่ยจะอร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวสกลก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวสกลหน่อยเด้อค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ